สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับพี่มุกในช่อง Mookie Moon Girl นะคะ วันนี้จะเป็น Your Daily Love Notes for Self Care นะคะ ข้อความถึงคุณด้วยความรักนะ มีให้เลือก 3 กองเช่นเคยนะคะ อ่ะ กองแรก จะเป็น Amethyst นะคะ เป็นทรงรูปไข่เนาะ กองที่ 2 ค่ะ นี่ จะเป็น Clear Quartz <laughs> Clear Quartz โอเคค่ะ และกองที่ 3 นะคะ จะเป็น Rose Quartz นะคะ เลือกนะคะ สัญลักษณ์ที่เรารู้สึกดึงดูดสายตานะคะ ไม่ต้องใช้ตรรกะและเหตุผลใดๆทั้งสิ้นนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันที่ Time Stamp ค่ะ ใครที่เลือกกองที่ 1 บ้างคะ Amethyst นะคะ ทรง Oval เนาะรูปไข่มาดูดีกว่านะคะ Daily Love Note ของเราวันนี้เป็นไงบ้างเนาะ Access Clear Thinking นะคะ ช่วงเนี้ยอาจจะเป็นช่วงที่เราจะต้องใช้ความคิดนะคะ อย่างถี่ถ้วนนะคะ อย่างถ่องแท้นะคะ ให้ตระหนักรู้นะคะ ถ้าเราอาจจะลงมือ กำลังจะลงมือทำอะไรสักอย่างอยู่ มันอาจจะต้องค่อยๆใช้เวลานะคะ คิดกลั่นกรองในสิ่งที่เราตั้งใจจะทำนะคะ The Black Cat นะคะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีบางช่วงนะคะ ที่เราอาจจะรู้สึกเป๋ๆไป ไม่ว่าจะด้วยสถานการณ์ใด คำพูดใดหรือพฤติกรรมของใครหรือก็ตามแต่มันทำให้เราเป๋ขาดความไม่มั่นใจหรือการสะเทือนบางอย่างนะคะ มันอาจจะมาจากที่มาของ abuse คำบางของใครบางคน พฤติกรรมของใครบางคน ที่เขาอาจจะละเมิด หรือแม้กระทั่งนะคะ ปรามาสในตัวของเรานะคะ ดูถูกหรือหยามเราเนี่ย มันก็เลยทำให้เราสะเทือนไง เราอาจจะเลยต้องถอยมาคิดนะคะ แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เนาะ คำปรามาสของคนก็ให้แค่มองว่า มันก็เป็นแค่ challenge หนึ่ง ความท้าทายอย่างหนึ่ง mountain นะคะ ในการที่จะทำให้เรา ก้าวข้ามผ่าน อุปสรรคต่างๆนะคะ กว่าที่เราจะเดินไปถึงจุดหมายปลายทางที่เป็นจุดของสูงสุดของยอดเขานะคะ อย่าได้เอา ไอ้ตรงเนี้ย นะคะ สิ่งที่คนเขา abuse เราไม่ด้วยไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมคำพูด มาทำให้เราเป๋ ในการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ หัวเราะขำก็ได้นะ ปรามาสฉันดีนักหรอ ได้ ฉันจะทำให้ดู ฉันจะเดินไปให้ถึง นะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะ ไม่ได้เร็วมากนะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็ค่อยๆคิดให้เห็นเป็นภาพ แล้วก็วางแผนนะคะ ให้มันเห็นได้ชัดในการที่เราจะลงมือทำอะไรนะคะ อย่าไปมัวเสียเวลากับการ เก็บ อะไรก็ตาม มาคิดมากคิดมาแล้วฟุ้ง แต่เอาไอ้ความคิดเนี่ยค่ะ นะคะ มาคิดอย่างที่เป็น logic เหตุผลตรรกะนะคะ วางแผนเขียนมาว่าเราจะทำอะไร 1 2 3 4 เนาะ นะคะ progress นะคะ ให้เราเห็นแผนได้ชัดเจนและให้เห็นถึง การที่แบบว่าแต่ละ step นะคะ แต่ละขั้นตอนที่จะไปสู่ถึง ความก้าวหน้าหรือความคืบหน้ากับสิ่งอะไรก็ตามแต่ที่เราตั้งใจจะลงมือทำเนาะนะคะ เริ่มคิดให้ดี วางแผนให้ดีนะคะ และค่อยๆดูผลนะคะ ของการเติบโตไปทีละนิดละนิดในสิ่งที่เรากำลังจะลงมือทำ อย่าได้ไปสนใจนะคะ ใครจะมา abuse หรือปรามาสเราด้วยพฤติกรรมหรือคำพูด ช่างเขา นะคะ คำพูดของใครหรือพฤติกรรมของใครไม่ได้มีผลกับความมุ่งมั่นของเราเนาะ นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1 เดี๋ยวเรามาดูกองที่2กันค่ะ ใครเลือกกองที่2บ้างคะ Clear Quartz นี่ อ่ะ มาดูกันเนาะ Daily Love Note ของเราวันนี้เป็นยังไงบ้าง Show Self Respect นะคะ เราอาจจะต้องถึงเวลาค่ะเนาะที่เราเนี่ยจะต้องหันกลับมาเคารพตัวเองให้มาก เคารพในสิ่งที่เราต้องการให้มากนะคะ แสดงให้เห็น เพราะถ้าเราไม่เคารพตัวเอง ไม่ respect ตัวเอง แล้วใครคะ เขาจะ respect หรือเคารพในสิ่ง ที่เราต้องการหรือความเป็นตัวเราเนี่ยค่ะนะคะ จริงๆน่ะตัวเราอะนะคะมันมีสิ่งดีๆที่อยู่กับเราอยู่แล้วนะคะ ที่คอยดูแลปกป้องเรา อาจจะเป็นคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งตัวเราเองนี่แหละที่เป็นเพื่อนแท้ของเราที่คอยดูแลตัวเองอยู่นะคะ ก่อนหน้านี้ เราอาจจะเจออะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่า มันอาจจะทำให้เราแบบไม่โอเค แต่ เราเลือกที่จะถอยออกมาเป็นผู้มอง นะคะ และอาจจะเลือกที่จะเดิน นะคะอย่างคนที่ รู้ว่าควรจะต้องเดินไปที่ทางไหนหรือ เดินไปตามเส้นทางของเราที่เรา รู้สึกว่าเราขีดไว้ได้เองเราลิขิตเองได้อะค่ะStorks มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่กำลังเปลี่ยนผ่านอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ Metamorphosis คือการเปลี่ยนแปลงที่จะไปทิศทางที่ดีขึ้น อาจจะเคยเจออะไรบางสิ่งและเราเคยไปอยู่ในสถานการณ์นั้นแต่สุดท้ายเราถอยมาเป็นผู้ดูนะคะแล้วก็เลือกที่จะเดินออกมาอย่างคนที่รู้สึกว่าชีวิตฉันฉันลิขิตเองได้ฉันเดินไปเองได้นะคะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีอะไรที่เราอาจจะต้อง ตกลงพูดคุยหรือหาตรงกลางกับใครหรือสถานการณ์ใดๆสักอย่างหนึ่งอยู่นะคะมันมีเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาลหรือการไกล่เกลี่ยด้วยนะคะ อาจจะเป็นในสถานการณ์ที่เราอาจจะเจอ อะไรนะถึงทางแยกสักอย่างหนึ่งแล้วเราจะต้องมาหาทางประนีประนอมร่วมกันนะคะแต่สุดท้ายเนี่ย เขาบอกว่าให้เรานะคะถอยมาเป็นผู้ดูค่ะนะคะแล้วเดินไปตามชีวิตที่เรารู้สึกว่าเราลิขิตเองได้นะคะหาตรงกลางของตัวเองให้เจอด้วยนะแล้วมันมีการเริ่มต้นเมื่อกี้บอกแล้วนะคะการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านนะคะไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วถ้าถึงตอนนั้น ก็แค่ปล่อยไปค่ะ นะคะ flow นะคะ ไหลไปตามกระแส นะคะ ไหลไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นที่เรารู้สึกว่า มันมีความเบาสบายใจนะคะไม่ต้องไป เครียดกดดันนะคะทำใจให้เบาสบายสบายบางอย่างมันอาจจะถึงจุดเปลี่ยนผ่านสำหรับเรื่องราว ของใครสักคนหนึ่งซึ่งเราอาจรู้สึกว่าเราเคยเป็นผู้เล่นแล้วตอนนี้ฉันจะถอยออกมาแล้วเป็นผู้ดูแล้วนะคะตอนนี้เราก็แค่ปล่อยชีวิตของเรานะคะ ถึงเวลาปล่อยก็ปล่อยนะคะแล้วปล่อยชีวิตของเราอะให้มันเดินไปทิศทางที่มันแบบ เบาสบายอย่างที่มันควรจะเป็นแล้วเรารู้สึกว่า ไม่ซีเรียสไม่อึดอัดนะคะ flow ค่ะนะคะอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดเนาะเราก็เองก็ไม่ต้องไปดิ้น ไปเต้นอะไรกับสถานการณ์ที่เข้ามาเป็นบททดสอบชีวิตมากนักนะคะ โอเคค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับกองที่2เดี๋ยวเรามาดูกองที่3กันค่ะ ใครเลือกกองที่3บ้างคะ Rose Quartz นะคะเอามาดูกันเนาะนะคะ Daily Love Note ของเราวันนี้มีอะไรบ้าง Recognize นะคะ Divine Timing เนาะ บางทีนะคะเราอาจต้อง ค่อยๆปล่อยชีวิตนะคะ ค่อยๆเดินไปอะค่ะ นะคะ โดยที่ไม่ใจร้อนนะคะเราไม่รู้หรอก เนาะว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเกิดอะไรนะคะ แต่ขออย่ากลัวค่ะกล้าที่จะเดินไปข้างหน้านะคะแต่ไม่ต้องรีบไม่ต้องใจร้อนนะคะ แล้วเมื่อถึงเวลาที่มันเหมาะสมอะนะคะสิ่งดีๆที่เรารออยู่มันจะเกิด แต่ตอนนี้ค่ะนะคะ A new world is born นะคะ ตอนนี้ ก่อนหน้านี้ เราอาจจะเคยจมกับเรื่องราวบางสิ่งแล้วเราไม่ยอมเดินออกมาแต่บางทีมันอาจจะถึงเวลาที่เราต้องเดินออกมานะคะ เพราะ อะไรบางอย่างเก่าๆจบไป นะคะ โลกใหม่ กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ บางทีมันก็ถึงเวลาของมัน แล้วเราก็เดินไป นะคะจากจุดเดิมเพื่อที่จะไปถึงสิ่งดีๆในวันข้างหน้านะคะ แล้วมองว่าถึงเวลาที่เหมาะสมอะนะคะหลังจากนี้มันจะมีสิ่งดีๆที่มันจะปรากฏ ก่อนหน้านี้ค่ะเราอาจจะหลงทางนะคะ อาจจะมีอะไรที่เราปกปิดใจปกปิดความรู้สึกที่เราไม่อยากจะรับรู้ไม่อยากจะเห็นนะคะ แล้วมันเหมือนเราอะคนที่หลงทางน่ะ หาทางออกไม่เจอนะคะแต่สุดท้ายเราเลือกนะคะเลือกจะไม่ให้สิ่งเหล่านี้มาปิดบังฉันแล้วฉันเลือกที่จะออกมานะคะออกมาจากถ้ำนะคะออกมาสู่โลกใหม่สักทีหนึ่งนะคะ ชิป เขาบอกให้เราเดินหน้าไปค่ะเนาะนะคะ ถ้าเราตั้งใจจะทำอะไร ขอให้ทำถ้าเราอยากไปไหน ขอให้ไปชีวิตนะคะ มันต้องเดินต่อเนาะ บางอย่างจบไป สิ่งใหม่เกิดแทนชีวิตเรายังไม่ได้หยุดเราก็แค่เดินทางต่อค่ะนะคะ Message อาจจะมีนะ อาจจะมี การสื่อสารนะคะ จากใครคนหนึ่งเข้ามา เมื่อวันที่เราเลือกที่จะเดินออกมานะคะ หรืออีกนัยหนึ่ง เราอาจจะอยากจะสื่อสาร ถึงใครสักคนหนึ่ง นะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่ก่อนหน้าเนี่ย ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราอยู่ในทางที่ มันเหมือนไม่เห็นทางออกกว่าเราจะหลุดออกมาได้เนี่ยนะคะ ถ้าอยากจะสื่อสารตอนนี้เขาอยากจะให้เราเบรกก่อน คิดก่อน นิ่งก่อน พักก่อน อาจจะสื่อสารกับตัวเองก็ได้ค่ะ เขียนโน้ตแห่งความรักให้ตัวเองก็ได้นะคะ เขียนดูว่า เอ๊ะ ตลอดเวลาทุกสิ่งที่เราเคยเจอ มันสอนอะไรกับเราบ้าง พอ message ขึ้น breathe ขึ้นมาเลยค่ะ หายใจยาวๆก่อน พักก่อนไหม จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสื่อสารก็ยังไม่ต้องค่ะนะคะ ใจร่มๆเบาๆก่อน relax ก่อนค่ะนะคะ สบายๆก่อนนะเนี่ยชีวิตมันอาจจะ เคยอยู่ใน ทางที่เรารู้สึกมันถูกบดบัง แต่ตอนนี้เห็นปะหลุดออกจากถ้ำมาได้แล้วน่ะ <laughs> New World ก็เกิดนะคะ ออกมาแบบ ออกมาข้างนอกมาสูดลมหายใจช้าๆ สบายๆก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบกับอะไรทั้งนั้นเนาะนะคะ ค่อยๆคิดนะคะ ค่อยๆมีสติในการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ชอบไม่ชอบ ใช่ไม่ใช่ ยังไงทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสใดๆทั้งสิ้นเนาะนะคะ และเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ